ถึกจอเอาจอจอจอเคยถึกจอต้นไงมาเลยคนก็ตามสร้างมันบอกจังสานะมันบ่ห่างจังทอได้น้องพี่อยากพบซีบีกับแม่ห่างแห่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อยากแลจะลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสตาคมเป็นหนึ่งในนาสนะแก้วตาถึงมีราคีฟันมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีมีแต่ปัญหาดอก คำเอ้ยโมอาสาวแม่ห้างนางมีดาบมีดีดีเดอสมปาการนางนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการโป้เคยถึกเจาะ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 เอาเจาะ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  แม่ป้า เจ้าคือซ่องคือคนศูนย์แต่ กลับบ้านเมื่อวานผัวมาซ้ำเศร้าให้มันบ่ น้องเคยจะบ่ดับบ่ดีแต่ อันเบิ่งบ่ละคือตอนนี้ บอกเด้อบอกผ่านไล่สดไปเนี่ยเด้อกันเมียกลับบ้านไปมืออื่นจันให้เขาเจ้าสองดอกอย่าให้มันเสียมาอารมณ์เสียทั้งเวที เคยถึกเจาะถึกเจาะเอาเจาะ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  เคยถึกเจาะต้นไงมาเลยคนกาตามสร้างมันบ่พังจังสาละมันบ่ห่างจังกาดอเรทองปีอยากพบชีบีกับแม่ห่างเห็นแล้ว ฮึบ เปิดรอบสวดสวดครับพี่น้อง นี่ มีปัญญาตายว่าบัดเนี่ย เป็นจะไหนพี่จะพาเฮ้าเอากับข้าวต้มมาเด้อครับคุณพี่ โอ้เอาโอ้ยอ่านหาแต่แนวกินแทนอ๋อคนมายี่รีไปเบิ่งแท่นข่อยเนี่ยค่าจ้างมือนี่ประมาณสามหมื่นกว่านี่แหละถ้าข่อยผู้เดียวถ้าข่อยผู้เดียวห่วย ว่าท่านในร่วมทีมงานห่วย บัตรสัญญากันอยู่ในนั่นละเท่าอยู่ในถุงนั่นละ เออเบิ่งเด้อเป็นแม่บ้านแม่เฮี้ยนกับเบิ่งไว้ เออข่อยเป็นหัวหน้าครอบครัวข่อยสิต้อนรับพี่ต้อนรับน้องดอก เจ้ากับเบิ่งทางเฮี้ยนทางซ่านไปเด้อมายุรีเด้อ สงสัยจะภาพจะไรเขาลงเนี่ยเนาะเอาเงินมาใจละบัดนี้ล่ำล่าแต่ตัวแม่บัด ว่าแม่นหยังดอกที่ไหนถืออกถือใจผู้บนบักเจ้ามักยาวซื่อๆดอกยี่แม่ เออแต่ว่าเจ้าไปยาวไปเจ้าของเมียก็หูจักมาเมียก็อวยลงมาแต่ตอนแม่เนาะบัดนี้เนาะ เออเอาแต่ไผสิหาวมาหาวแต่ไผสิหันมาหันได้บ่ขายเมียฟังลำก่อนลำแค้นจังน้อยบัดนี้แม่ เอาละฮะนี่แล้วจะมาบุญในบุญบุญน้อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกาบุญฉลองสาบุญปั่นเขากีนบุญน้องมาพบพี่นี่บุญมากมหาศาล บุญเจ้าภาพเจ้างานในจัดการจัดงานได้มาลองมาลำแล้วขอกล่าวคำมาสวัสดีกับท่านน้องทั้งพี่ญาติมิตรทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายตลอดทั้งคุณนาวคุณนาพ่อข้าราชการเศรษฐีกรรมกรพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่พ่อกำนันแม่กำนันถ้าผมมาลำสมบูรณ์ปากไปลำวิดปาดปังไป ขอนำทาน ผู้ใหญ่ อภัย ด้วย เอาล่ะครับเนี่ยแม่เมื่อนี้เป็นเวลากองบุญคุณพอได้มาท่านเขาห่อแจกใจปัจจัยนึกว่าด้วยใจใสศรัทธาแก่กาได้พร้อมเพียงเฮียงหนาพ่อน้อยนมบทตาได้ไปจ้าอ่างพอมาเสพงานอบันส่วนลำเมื่อนี้จะจะให้มันมวนหรือบ่มวนดีสัวเพียงใดจังละเสสาหรือไม่ลำสิทธิ์เด็ดขาดขอเริ่มพอขอเริ่มไม่ขอจะได้ปั๊มมาบ่ปล่อยดาติดเตียนพอกะบาพอเลี้ยงละพร้อมไปพรอยู่ขอไปน้ำดอกมูจังใดนี่ก็ได้ส่วนตัวผมนี่ก็ยันเกือบตายพลละเมมือนี้ขั้นปอแปดขั้นปอแปดกาจะให้จุงจีลาจุลุตูกังเจียบหูคนนะปเนตีเห็นบามักทั้งดากาเสียให้เขาดาโลรังพังตัวมักทั้งดากาเสียให้เขาดาโลรังพังตัวคิดเบิ่งต้นคิดเบิ่งหัวโกกปลายสันนิดกันทั้งลำบหอนคือพระเทศปานาโมตัดตากระจังสั้นกับพหามินลายมินเหลี่ยมพระเพิ่นเทศพระเพิ่นเทศเพิ่นกระเด็ดเข้มเข้ม เข้มเข้มมาตามหลักตามตัวบ่ได้ปีบได้หัวได้ได้ปากขันจังสันกับบัญญาคักเนปันใดคนก็มีหลายใจพอหลายบทหลายบอนผู้ลังคนนี่พันมักล้ำพรก่อนจุดก่อนตามผู้ลังคนนี่พันมักล้ำงามเดินดงลงทงผู้ลังคนนี่พันมักเสียงทรงมาจีพันดอนผู้ลังคนนี่พันมักล้ำก่อนตลกตลอกผู้ลังคนนี่พระจากให้ตอกพระจากให้ตอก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 พระจากให้ตอกปาดน้ำปาดนี่ผู้ลังคนนี่พระจากให้ตีวสวนอากาศให้ขึ้นลูดผู้ลังคนนี่พระจากให้โจดลึกคำคำอยากให้แตกให้ตามมาสวนอากาศบาดในเอาหันนี่พวกลูกหลานสองคนจะเสียใจใส่ทางไหนนอนนาโอชันนาโอชันนากาเสียหาโจดเอามามาอย่างนั้นเด้อกาเสียให้เขาได้แต่ว่าใจยุนดอกทั้งผมสีนี่แม่นละว่าต่อให้เจ้ายาคอยฝันเนื้อว่าได้เอียจะผมมอยงาดูกตามักทั้งหน้ากาเสเลนทั้งหน้าเลยได้เลยไปมักทั้งหน้ากาเสเลนทั้งหน้าเลยได้เลยไปทำมันน่ะละพอเอ้ยเพิ่นลามาขึ้นมันไหนก็ต้องขึ้นขันตำขันเดือกมาจังอาสินำขึ้นนาดาบีบาทพมอลำดีเดือกมาจ้าสินำ นี่แหละคุณแม่พนมายกนี่ยกที่สองมาต่อรองกันเข้ามาตั้งแต่ต้นยกน้อยแม่เนาะฝากตอนผลงานก็ลองผลงานเพลงให้ผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วคนในเต้นมวนซืนโฮเซลกันบัดนี้ขออนุญาตน้ำอายน้ำไส้น้ำเอ่ยน้ำยิ่งเด้อผู้มักสิ่งผู้มักยาวบ่เป็นเกียรติแก่กองบุญอีพออีแม่เฮาเจ้าบ่าสะกอนผู้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพเฮาหลายคู่หลายคนดังดีคุณมยุรีได้นำเรียนไปแล้วบ่ว่าสิเป็นทางคุณแม่อนงปัญญาใสนะครับคุณพ่อคุณ พงศพักร่วมไปถึงนางเยาวลักษณ์ปัญญาใสและก็คุณเอกลักษณ์คุณละมุนเพชรอัตภึกเนาะและก็คุณอังกูลและก็ร่วมไปถึงคุณอาทิตย์กิติสวัสดิ์นะครับคุณรักศักดิ์นะครับผมและก็คุณจันเพ็ญปัญญาใสรวมด้วยคุณอนุรักษ์คุณพิชิตขมวดทรัพย์นะครับและก็คุณพิทักษ์เสนาเสถียรซึ่งปือนี้เป็นทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเพิ่นสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเอิญมื้อนี้เอิญมาบุญมหากฐินใบว่าบุญใหญ่มหานี่แปลว่าใหญ่อีแม่ของเฮาสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาย้อนความเสื่อเสื่อว่าจังไหนบัดนี้พี่น้องเสื่อบาบาปมีบุญมีเนาะถ่อแม่เนาะเสื่อบาบาปมีบุญมีจังได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาในมื้อนี้แล้วก็เสื่อว่าสวรรค์มีนรกมีหมายความว่าจังสี่เด้อบัดนี้พี่น้องหมายความว่ามื้อนี้พี่น้องเฮาทุกๆท่าน นี่มาห่วมกองกุศลแม่นหมอแม่ไม่เข้ามามื้อนี้พี่น้องเฮาทุกทุกท่านเนี่ยมาห่วมกองกุศลผลพลาสินทาน สิซอยสู้วน้ำอยู่เรายามมีศัตรูลายมาทำลายตัวทาน เด้อเทวดาดันดาวให้มากุมมาเดียมองธรณีในทองปืนแผ่น ปัตภีสาธุเด้อ ขอให้เป็นสักขีพ่อแม่ทำในวันนี้และสุขีนั้นในมีสุขตลอดทั่ว ทั้งครอบครัวและลูกเต่าสบายบ้างคู่ สุคน ให้มามันนุนให้ยินตาจะมาลำพ่อแม่นั้นสิทำหน้าวันกาจะมีเหียงมาไงผงขันพอลงทุนซื้อขันไม่ลงทุนซื้อบัตรเปิดจะได้ลายสาธุเด้อแม่เจ้าภาพเด้อสาธุเด้อย่ำนอนหลับให้ปันเห็นเลขสามตัวท้ายเด้อท่านท่านผู้ท่านลาย้ำสิไปสิมานั่นนี่มีผู้เก่งขามเจ้าเด้อขันมีงัวมีควายก็มีแต่โตงามงาม งามงามยาสุเป็นควายตูเรามีหลานเลน เรามีหลานเลนไก่เป็นคนห่วยฟังคำของพ่อแม่ ย้ำเจ้าเท่าเจ้าแก่ อย่าได้เท่าได้แก่ อายุได้ตั้งร้อย คันล้าน หน่อยได้เพิงพา ยขลานน้อยได้อยากพึ่งพามศรัทธาเอ้ย นี่นี่น้อ เอาอาจารย์เตียวขึ้นมาเตรียมพร้อมไปเด้อจบก่อนนี่แหละสิล่ำไว้พรท่านเจ้าภาพต่อยาวไว้พรต่อแล้วก็จะหาหมองโป่งหมองลงพี่มาแค้นสีเต้นต้นยาวต่อกันนะอ้ายบัดนี้เบ้าเรื่องบุญในแม่เฮาเบ้าเป็นเกียรติกับทีมงานคณะเจ้าภาพเฮาจะเล็กจะน้อยสะก่อนแบ่งกันเบ้าแบ่งกันว่าเอ บาปบุญคุณโทษบุญกฐินให้คุณมยุรีเป็นผู้เบาให้คุณมยุรีเป็นผู้บาประดับกองบุญกองมหากฐินนี่แม่เฮาไว้ผู้ขาใจในซ่องเลี้ยงบุญไปแล้วบัดนี้ขึ้นมามวนน้ำกันเราเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ อ่อนซ่อนไล่แค้นหน่อยแม่เนาะ ลูกเขยอีแม่สำนี่กระเป๋าแค้นมวน มีลูกสาวจะคนละแม่ มีสองคน พวกขาเอาลูกสาวหลาเด้อมันจะคอยมุ่นขอน พวกงามคือแม่นี่แหละเนาะแม่เนาะ เป็นตาดูตามันคือแม่ข้าลูกสาวก็ได้ เอาเด้อละคานี้ละปวนเอาเด้อละคานี้ละปัวกะบังเอาไว้ฟังเอาไว้เช้าได้ถูกทานฟังเอาไว้เช้าได้ถูกทานปะเพณีนี่ละแม่นมีดปะอ่านเหตุปะปะเฮานั้นเต็มเดิมมือนี่สัตว์นี่ละแม่นท่านเลิมตาเดินสางก็ทำบุญสันลาทุนเมียนปัจจัยแม่นปัจจัยแต่งทันในวันนี้ทำความดีเด้อแม่นเอาไว้อินเอาไว้บ่เสียหายดอกทานถ้าไปดอกบันมาได้มารวมรวมกันมือนี่นั่นมือนี่นั่นโตตะกะคงอินตอนกลางเว้นนี่ละแม่ละมนพา มนพระเทศนาสอนสีกลางคืนมีนี่ละแม่ละมนหลวงหมอหลองหมอละมาขับกอมหมอหลองหมอละมาขับกอมแฟนแฟนมานั่งหลวมนั่งลอกกระซ้อมตาเบิ่งกันละก็หมอลำนั่นละหมอลำนั่นละสองไฟสิ่งดีหมอลำนั่นละสองไฟสิ่งดีตัวว่าที่นี่ละแม่ละเสียงก่อนเสียงก่อนละบอลเนี่ยเสียมาอะไรสิลำไม่แม่นลำสาฟังนั้นเด้อจังหวะลีลามลีลาบาดติ้นละบาดจังบาดจังบาดจางบางลงโคงกวยเย็ดในสวยเด้อละแม่นไม่โกให้โกโซให้เพิ่นดูด้านทางภูมินี่ละแม่ละความลุ่มความโลภทางโลกทางธรรมพร้อมทั้งคำนี้แม่ละบาลีมบาลีพี่บงสอนไว้สอนน้อยว่าธรรมนี้ถูกอย่างสอนน้อยธรรมนี้ถูกอย่างรักษาศีลแม่นขินท่านเป็นนั้นเด้อละสะบันข้างน้ำข้างหน้าบ้าไว้ใหญ่หลวงปัดยามละนี่ละแม่นขาบลงได้เดินไปไปตะวันด้วยผลทานเฮาท่านสร้างแปลงเอาไว้มีน้ำใจ เลื่อนโลนเรือโดนเจ้าได้ดกการบังนั้นเด้อสวรรค์นิรพานอันนาคตเด้อแม่นข้างน้ำข้างหนาวสิได้ยุนดีบุญบุญนี่บาสนาไผมีสร้างไว้แต่ก่อนการอยู่กินนี่ละแม่นหลับนอนสิอวยพรเด้อแม่นไล่เจ้าให้เจ้าบ่เฮาได้ยาสบายไปนั่นเด้อบ่ทำบาปหายนั่นเด้อบ่ทำบาปหายบาปมากับความซ้อมมอมมองผิดตำนองของทำของทำบาปกับบ่ทำมาตองตกลงไปเด้อแม่นในห้องในห้องอเบจีหมอใหญ่ไปเผาไก่นี่แม่นจูดใหม่จูดใหม่นางเหนือกระเปยพันไปหน้าโลกนั่นละว่ายังจูดจีเผาล้นถึงเป็นคนน่าก็มีความสุขความสุขทุกข์กายหายอ่อนน้ำเผาไม่ไกลใจเขาตลอดจนชีวิตบอดมวยตายถิ่นบอลเหลือ นี่แหละพี่น้องคนน่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกดอกอีแมนบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกพอหอนแห่เอาได้คือไม่เจ้าพากะ คือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันมาไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเหตุคุณงามความดีมาให้หลายเมื่อเฮาตายเป็นนั้นแล้วซื้อเฮาสิได้ปรากฏยศสิได้ลือซ่าผู้มากินผู้มาท่านสิได้ย่องย่อสรรเสริญหาเด้อ เอายาไว้พ่อคณะเจ้าภาพเพราะจะไปหาหมองโป่งหมองม่วนกันแล้วกันครับบัดนี้ อ่อนซ่อนแต่พี่น้องสามขานี่แล้วอยู่เหน่นอยู่แกนคักแน่ซะ จังไหนก็ให้ได้กลับขึ้นไปหาอีกจักเทียนเด้อ มีการมีงานกินอดสมบูรณ์ปากไฟมยุรี ดาวกระจาย พี่น้องบ้านโคกลามเฮาก็ให้ได้กลับขึ้นมาอีกจักเทียนเด้อแม่เด้อ เอาเด้อละคันนี้ละปอนเอาเด้อคันนี้ละปอนเอาอันนี้เยาอันนี้อันนี้ป้าป้าเบิ่งตาก่อนอันนี้ป้าป้าเบิ่งตาก่อนพอน้ำสมบุญสวยบอนสตามสตาผู้แดงทานบุญไว้ผู้เด้อผู้ละพอไปหาก่อยเด้อเมียละพอไปหาก่อยหาก็ผสมบุญมันเอมหาก็